น้องผักเขียใส่ยางดีด้วยนอเนาะพ่อปะหมี่เนาะ
นอครับ
โอ้ยได้อยู่ดอกพ่อปะหมี่ เลิกอยู่
นี่เนาะแม่ป้าหมีได้หักคือเก่าเนาะ
จ้า
เอาหักเลย สวัสดีครับอีสานบ้านฉันครับ
สวัสดีค่ะพอก็พอปามีกับแม่ปามีจ้ะในวันที่ ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะมื้อนี้แม่ปามีพาพี่น้องมาหาหน่อไม้จ้า
ครับผมไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีหน่อยมีหลายบันไดเนาะ
จ้า ไปจ้า นี่นี่
กำลังหน่อยๆเองเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
จ้า เอาไปท่านใดเด็กเนาะ ผีก็แมน สองอันก็นั่งแตะถึงจ้ะ
นี่เนาะ
จ้า พี่น้องกำลังแตกขึ้นมาคือเก่าจ้ะ เป็นสีสุ่มๆเนาะพอบ่มีเนาะ
ยังสีได้ซับอยู่ดอกเนาะ
จ้า
เราเบิ่งก็ไหมครับ
ไปจ้า
แม่ป้าหมีอุ้ยมาแต่ไกลเลยครับ มาหลายรอบก็บ่เห็นเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
พี่น้อง แม่นจ้า น้องผักเขียใส่ยางดีด้วยนอเนาะพ่อปะหมี่เนาะ
เนาะครับ
น่า ตั้งเธอเลยเลย
เอาใส่กระตาฮะเนาะ
จ้า อืม
พอแต่แบบนี้เนาะแม่ป้าหมีเนาะ
แม่นจ้ากำลังแตกออกมาจ้า
ต่อเนื่องเลยแม่ป้ามี นี่ครับแม่ป้ามีว่าสิลองขุดเบิ่งครับ
อุ้ยได้อยู่ดอกพ่อปามี อยู่เลิกอยู่ แบบขางค้อนเลยเป็นได้งานค้อนออก
สูงปานใดเอ้ย
ได้อยู่
บัดนี้สิได้เอาเสียมมานำเลย
<laughs> เพิ่นเริ่มเป็น ตับเต่าแล้วเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ อยู่พุ่นบ่นอ
แม่นจ้า โอ้ยยังแบบอ่อนอยู่เด้อนี่
ขุดหลังเพิ่นออกแม่ป้ามี อืมขุดหลุมมาทางนี้เลย งัดมาทางนี้สิบ่หลุมบ่ ปาดมองเก่าหั่นละ
งาน
ยาวอยู่เนาะ
จ้า
ว่าแต่สิบ่ยาวครับ
เอาหน่อแล้วก็มาเอาแหนงเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ อันนี้อย่างเดียวบ่ในนี่แม่ป้ามี
แม่นจ้า
สองเลยแม่ป้ามี
จ้า
ยินดี น้อยโพดบ่นี่
น้อยจ้า
บ่เนาะ
จ้า
มองเฮาขึ้นฮักแม่ป้ามี
อืมบ่
ครับยังได้ฮักคือเก่าครับ ขึ้นเลยแม่ป้ามี
ขึ้นฮักก็ได้พี่น้อง
นี่เนาะแม่ป้าหมีได้หักคือเก่าเนาะ
จ้า
เอาหักเลย ทาเก่าเลยครับ
ขึ้นฮักได้ด้วยจ้า
ต่อเนื่องเลยเนาะ
จ้า ไปได้พ่อแม่เดี๋ยว เปลี่ยนมือไหม
โอเค
โอ้นอนแหนงไงพ่อป้ามี
แหนงเนาะ
จ้า แต่ที่เอาแต่หมองคนอ่อนเนาะ
ไปแล้วแม่ป้ามีเห็นเบิ่ง เป็นจะได้แม่ป้ามี
เห็นแล้ว
ได้ละ นี่เนาะ
จ้า
เอาเลยเข้าบ่ได้แล้ว
นอได้นี่
บ่ใหญ่เนาะ
จ้า
ตัดต่อสูงเติบเนาะ
จ้า
แล้วจะให้เพิ่นแตกน้อยอีกครับมองเพิ่นเกินนี่เป็นสีสุ่มๆเนาะแม่ป้ามี
จ้า พอปะมีขึ้นไปปาดเอาจ้า
พอป้ามีขึ้นซับเนาะนอนี่เนาะเพิ่นขึ้นสูงครับ
ตัดเอาแต่อ่อนมันเนาะ
ครับผมมาสรุปผลงานกับแม่ป้ามีครับ
จ้า
มองเปิดคลิปนี้แล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าเบิ่งผลงานแม่ป้ามีจ้ามื้อนี้
อ่ะ เที่ยวเบิ่งแม่ป้ามี เออเก็บออกกันเลย
ได้ทั้งนอได้ทั้งแหนงเนาะ
ครับ
ได้หลายเติบไปเด้อจ้า
ครับผลงานรวมเฮามื้อนี้ครับ ถือว่าหลายเติบเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
จ้า
ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าจ้า
เนาะผลงานรวมเนาะ
จ้า
ไปกลับบ้าน
ไปจ้า
ได้หน่อไม้แล้วก็ ย่างเครื่องประกอบครับ
หาผักอีตูจ้าพี่น้อง
ครับพริกล้อเนาะ
จ้าผักสวนครัวจ้า
สวนแม่เนาะ
จ้า
แม่ปลูกไว้ครับ
ผักอีตูหรือว่าแมงลักเนาะ
ขาดบ่ได้เนาะ
จ้า
ผู้มีผักคาก็ใส่ผักคาครับ ผู้มักผักขะแยงก็ใส่ผักขะแยงเนาะแม่ป้าหมีเนาะ
จ้า ไปไปเอาพริก อุ้ย ดกเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
พริกล้อลูกโดด <laughs> พอดีเลยพอปะมี
พอดีเลยบ่
จ้า โอ้ย พอแล้วเนาะ พี่น้องมึงแน่จ้าบะเขือ
พกทางหลังก็แข็งเนาะ
แข่งก็มีจ้า
แข็งถ่วมหัวเลยครับ
อู้ยงามแห้งจ้าพี่น้อง
ไปกลับบ้านเนาะ
จ้า